วิธีการวัดค่าความกระด้างและหินปูนในน้ำด้วย Water Hardness Indicator Water Hardness Indicator ใช้เพื่อตรวจสอบคุณภาพของน้ำ เพื่อให้รู้ค่าความกระด้างและหินปูน ที่มักเกิดจากหินปูนละลายในน้ำ โดยส่วนมากน้ำใต้ดินจะมีความกระด้างสูงกว่าน้ำที่ผิวดิน ซึ่งสามารถรู้ผลได้ทันที รวดเร็ว และมีความแม่นยำสูง เหมาะอย่างยิ่งสำหรับธุรกิจโรงงานผลิตน้ำดื่ม และผู้ที่ต้องการวัดค่าน้ำดื่มในครัวเรือน โดยวิธีการเพียงแค่ เตรียมน้ำที่ต้องการวัดค่าประมาณ สิบ มิลลิลิตร ใส่ภาชนะใส หยดน้ำยาวัดค่า hardness สีน้ำเงิน สอง หยดในภาชนะที่เตรียมไว้ สังเกตสีของน้ำ ถ้าเปลี่ยนเป็นสีชมพูหรือสีแดง แสดงว่ามีค่าหินปูน จากนั้นหยดน้ำยา hardness แบบละเอียดในน้ำที่ทดสอบค่า hardness ข้างต้น ถ้าน้ำเปลี่ยนสีเป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงิน ให้นับค่าโดย หนึ่ง หยดมีค่า hardness เท่ากับ ห้าสิบ ppm ซึ่งน้ำที่สามารถดื่มได้ต้องมีค่า hardness ไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบ ppm เพียงเท่านี้ก็สามารถตรวจวัดค่าความกระด้างและหินปูนด้วยตัวเองได้ง่ายๆ สนใจสั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่บริษัท Worldchemical Far East จำกัด